สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่มารีวิวด้วยความตื่นเต้นเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะสกุชชี่ไอบลูมที่เป็นทองแท่งนะคะออกมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ พี่สั่งมาสามร้านเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกพีช นี่เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นจัมโบ้พีชนะคะ เอาลืมบอกกล่องแรกนะคะ นี่พีชบิ๊กนะคะ มาจากร้าน TOYSBOXSHOP นะคะ นี่ TOYSBOXSHOP สกุชชี่ตอนนี้คือมันออกใหม่เยอะมากอะพี่ก็เลยรอมันมาทีเดียวแล้วก็รีวิวพร้อมกันนี่อุ้ยนี่ อ่าทางนี้ไม่เห็นใช่ไหม ลูกพีชน่ารักมาก พี่สั่งมาสี่อันเลยนะคะ นี่ พีชมินินะคะ เป็นรุ่นใหม่ที่มันออกมาพร้อมกับทองแท่งเลยนะคะ พี่ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่ามันน่ารักอะนี่แพ็กเกจมันนะคะ จะเป็นแบบว่าเป็นลายหัวใจอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ นี่ไฮไลท์เลยนะคะ ที่พี่รอคอยมานานทองแท่ง พี่ชอบแพ็กเกจมันมากเลย อืม ไม่เคยบีบเลย นี่ สวยมากๆนะคะ นี่ทั้งหมดนะคะ อันนี้มาจากร้าน Fanta Sweet Shop นะคะ นี่ ร้านนี้ส่งเร็วมากๆเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ปรับกล้องใหม่แล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่เห็นอันที่มันอยู่ข้างล่างเลยนะ ตื่นเต้นกับอันนี้มากเลยนะ ต่อไปเป็นกล่องนี้ค่ะ เป็นกล่องของน้องพิต้านะคะ ร้านร้านเดิมที่พี่สั่งบ่อยๆเลยนะคะ พี ที Squishy Lover นะคะ อันนี้น่าจะเป็นแอปเปิลนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมารีวิวตรงนี้หน่อยนะคะ เพราะว่า กล่องมันเยอะมากอะ ก็เลยมารีวิวที่กว้างๆ แอปเปิลนะคะ นี่ แอปเปิลจาก Cutie Creative นะคะ ความจริงแล้วอะแอปเปิลอันนี้มันมีสามสีนะคะ มีสีเขียวกับสีแดงด้วย แต่ทีเนี้ยตอนที่พี่สั่งจากร้านน้องพิต้ามันหมดนะคะ ก็เลยอ่ะเอาสีเหลืองมาลูกดูอันนี้ก่อนละกันนะ เป็นพีชนะคะพี่ มันเป็นพีชของอะไรวะ ไป search มาเรียบร้อยนะคะ เป็นของแบรนด์ฮายารุ อันนี้ตรงนี้นะคะ จะเขียนไว้ว่า Jumbo Peach ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ อืม เป็นอย่างนี้นะคะ สโลว์อยู่นะ ถ้าพูดถึงความสโลว์นะคะ เอ่อ ถ้าเปรียบเทียบกับพีชไอบลูมนะคะ ไอบลูมจะกินขาดเลยนะคะ ถ้าเป็นพีชจัมโบ้นะคะ อันนี้ คะแนนความระดับความสโลว์พี่ให้ แปด คะแนนนะคะ แล้วก็ผิวมันเนี่ยมันจะมีความแน่นกว่าไอบลูมนี่ถ้าจับก็คือ จะรู้ได้เลยนะคะ ว่ามันนุ่มมากนะคะ อันนี้แน่นกว่าแต่ก็นุ่มอยู่นะคะ นี่ ต่อมานี่เป็นอันนี้เลยนะคะ แอปเปิล ของ Cutie Creative นะคะ มาดูข้างหลังกันนะคะ นี่ Jumbo Juicy Apple นะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยโฟมอ่ะ ของไอบลูมอ่ะ ตรงของพีชอะโฟมมันก็จะหนา แล้วก็จะยาวประมาณอย่างนี้เลยนะคะ แต่ไอตัวเนี้ย ตัวพีชของ Hayaru Shop เนี่ย เดี๋ยวพี่จะมาเทียบให้ดูนะคะ นี่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ดูด้านข้างนะคะ เห็นไหม นี่ อันนี้แน่นหนามากกว่า นี่ตัวนี้นะคะ เป็นของคิวตี้นะคะ แล้วก็โอ้ นี่จับ นี่นุ่มมากนะคะ เดี๋ยวจะดูว่า สโลว์ขนาดไหนแอปเปิ้ล ต่อมา นี่เป็นลูกพีชสุดที่รักนะคะ แพ็กเกจน่ารักมาก มันเป็นรูปหัวใจนะคะ เขียนว่า I love peach เป็นรุ่นที่เป็นสีมุกนะคะ สองสี ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลายเส้นจะอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ชอบอ่ะ นี่สโลว์มาก นิ่มมากๆ หอมด้วยนะคะ เดี๋ยวลองแกะสีเหลืองเลย แพ็กเกจจะเหมือนกันเลยนะจ๊ะ เทียบ เทียบไซส์ให้ดู ใบไม้ของไอตัวฮายารุมันจะเข้มกว่านะคะ ลองบีบดู โอ้ สโลว์ หอมมาก บีบก็หอมแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกพีชเหมือนกัน พี่จะเอามาบีบเปรียบให้ดูเลยแล้วกันนะคะ บอลเชนจะเป็นสีตามไอตัวลูกลูกพีชมันเลยนะคะ นี่เป็นรุ่นที่เหมือนกัน พี่ก็จะมาบีบเทียบให้ดูเลยว่าอันไหนมันสโลว์กันนะคะโอเค อันนี้สีเหลืองจะสโลว์กว่านิดหน่อยนะคะ นิดเดียวจริงๆนะคะ ใครชอบสีไหนก็ไปเลือกกันได้เลย เพราะว่าความสโลว์มันนี่ นี่ น่ารักอะ ต่อไป นี่เป็นตัวที่รอคอยนะคะ รอคอยมานานแสนนาน ตัวนี้สวยตั้งแต่แพ็กเกจมันแล้วนะคะ มันดูดิ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่แท่งใหญ่หน่อย อืม อืม ดูมี ดูมีอะไร ดูมีราคา ทะแทนออกมาแล้วนี่สวยมาก นี่ตรงนี้เขียนไว้ด้วยว่า ไอบลูม นะคะ เป็นทอง ไอบลูม นี่ โอเค พี่ก็รีวิวทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่วันนี้มีเยอะเลยนะคะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกสำหรับน้องๆที่เม้นเอาไว้ใต้คลิปทุกแทบจะทุกคลิปเลยนะคะ ที่อยากให้พี่จัดกิจกรรมแจกวันนี้มาบอกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปที่พี่จะลงถัดจากคลิปนี้นะคะ พี่จะมาบอกกฎกติกาว่าทำยังไงบ้างนะคะ ถึงจะได้ของรางวัลแล้วก็รางวัลมีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวจะ ยับยับให้ดูก่อนก็คือนี่อันนี้ที่แน่นอนนะคะ ไอบลูมนะคะ ทองแท่ง หนึ่งรางวัลนะคะ แล้วก็ลูกพีชนี่ที่พี่บอกเอาไว้ว่าสั่งมาทำไมเยอะแยะนะคะ เอามาแจกน้องๆนั่นเองนะคะ นี่ สองลูก แล้วก็มีอีกเยอะเลยนะคะ ในถุงนะคะ เป็น ของรางวัล เล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะจัดกิจกรรมในคลิปถัดไปนะคะ รอกันด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงเอามาให้ดูกันนะคะ ว่ากฎกติกาเป็นยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับน้องที่เม้นถามว่าอยากให้พี่สอนทำสกุชชี่อีกนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำเลยแน่นอนนะคะ ที่พี่ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ามันหาเวลาทำไม่ค่อยได้นะคะ รอเลยนะคะว่าคลิปหน้าจะมีกฎมีกติกายังไงในการที่จะชิงสกุชชี่ไอบลูมนะคะ นี่อยากได้กันก็รอเลยนะคะ บ๊ายบาย อ๋อ บ๊ายบาย